ไปรษณีย์ไทยและอิสราเอลร่วมฉลองวาระความสัมพันธ์ 60 ปี ระหว่างอิสราเอลและประเทศไทย โดยการเปิดตัวสแตมป์ที่ร่วมกันจัดทำขึ้น พร้อมกับบรรยากาศนิทรรศการที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศมาจัดแสดง โดยมีพณท่านชิมอนโรเดส เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย และนายณรงค์ ศศิธร รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศให้เกียรติร่วมพิธีครั้งนี้ด้วย
บทบาทของแสตมป์ก็คือค่าฝากส่งไปรษณีย์ภัณฑ์ซึ่งการที่จะมีภาพที่ปรากฏบนดวงแสตมป์ของแต่ละประเทศนั้นเนี่ยเป็นเรื่องความรับผิดชอบของการไปรษณีย์แล้วก็ทุกการไปรษณีย์ก็มองว่าแสตมป์คือหน้าต่างของประเทศ เพราะว่าสามารถที่จะสื่อไปยังต่างประเทศได้ทั่วโลก
ไปรษณีย์ของทั้งสองประเทศได้ร่วมกันออกแบบสแตมป์ที่ระลึกในแบบเดียวกัน โดยเลือกผลไม้ที่มีชื่อเสียงอย่างทับทิมและมังคุดมาเป็นภาพบนสแตมป์สัญลักษณ์เชื่อมโยงในเรื่องของความโดดเด่นด้านเกษตรกรรมของทั้งสองประเทศ
ประเทศอิสราเอลก็ถือว่าผลไม้ ที่เป็นทับทิมก็เป็นผลไม้ในคัมภีร์ไบเบิลนะคะแล้วก็ยังหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงความก้าวหน้าแล้วก็เป็นผลไม้ที่ มีคุณลักษณะ ที่สวยงามทั้งในเรื่องของเมล็ดแล้วก็สีสันส่วนมังคุดของไทยก็เป็นผลไม้ที่เราเรียกกันว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้รองจากทุเรียนนะคะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าก็เป็นผลไม้ส่งออกที่ทำรายได้ให้กับประเทศ
สแตมป์ชุดความสัมพันธ์ 60 ปีไทยและอิสราเอล ผนึกสแตมป์ไทยและสแตมป์อิสราเอลอย่างละ1ดวง จัดพิมพ์ขึ้นทั้งสิ้นจำนวน 500,000 ดวง ผู้ที่สนใจต้องการเก็บเป็นที่ระลึก สอบถามได้ที่ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศ ทัชชาแซตาน โลกเราเช้านี้ รายงาน